อ่าต่อนะครับผมตะกี้อ่าสุรพงศ์นิดหน่อยนะอ่าดูต่อนะตอนนี้เขากำลังสานแตะอ่าตอนนี้เรียกว่าแตะนะ อ่าเดี๋ยวจะลองสอบถามเขาดูนะเพราะว่าเขาจะปลูกบ้าน หาบ้านไม้นะ เขาเวลาเขาจะปลูกบ้านสร้างบ้านนี่เขาจะต้องมีการเรียกว่าโยงเจ้าที่โยงเจ้าที่ก็คือ อ่า จะขอเจ้าที่เจ้าทางนะสร้างบ้าน อ่าสร้างบ้านบ้านเป็นบ้านจำลองนะผมแต่ว่าไปไปเลี้ยงเขานี่ ก่อนที่เขาจะทำอะไรเขาเขาก็จะต้อง เคารพสักการะเจ้าที่นะ เจ้า เรียกว่าอะไรเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดอยนะผมประมาณนั้น เดี๋ยวเขาจะปลูกบ้านกันตรงนี้นะเขาจะสร้างบ้านบ้านจำลองนะบ้านไม้ไผ่แต่แบบ บ้านอยู่จริงๆนะผม ตอนนี้เขากำลังจะเตรียมเรียกว่าโยงเจ้าที่โยงเจ้าที่เจ้าทาง ต้นไม้ใหญ่ๆ
ถึงมัดถึงจัดมา
ดูเขานะกระบวนการวิธีการที่เขาจะ เขาเรียกว่าการ ที่นี่เรียกว่าการ
นำโมกรรม
โยงนะฮะโยงครู
เอ
ก่อนที่เขาก็จะสร้างบ้านแปลงบ้านนะผม
อ
คติความเชื่อของสัตว์ไทยเขา
อิมังพุทธกัมมนาพุทโธสัมมาสัมพุทธัสสะ เทวพุทธเทวราชะหลายกับเจ้าเจ้าเจ้าตีอันรักษาที่ในบ้านที่นี้ในโหในเฮือนที่นี้ก็ดีในโหไม่ใหญ่ในเออโหไม่หลวงก็ดี นักเอ้เจ้าตีนักอีเจ้าเลี้ยงก็ดีเทวบุตร เทวราก็ดีอันมารักษาที่ใน เออปักเกตเลี้ยงนี่ที่ในวังโสนพระเทศนี้ก็ดีหัวข้าวเงินเออเราไม่ใส่เต็นมาบอกเอาถูเจ้าที่ของกินของหวาน เออได้มาแต่ต้องถูเจ้าเพราะร้อนว่าเขาคาในหมู่เขาคาได้อย่าง ที่สูงเลยในหมู่ปีเตรียมก็ดีได้ขนมได้ได้ไข่เสียหมากได้ปากก้อนตาดูก็ดี เออในคำว่าอานุญาตอย่าไปมาปันตรวจปันตามคือเอาคามีเกิดมีใจคือเราอยู่ที่กินหวาน ผีที่มานี่ด่านอย่าปันมานี่ด่านได้ควันให้ที่มานี่ด่านอย่าปันมานี่ด่านได้คือได้สูเจ้าพญาทัตตรัฐพญาวิรุฬหะพญากุเวละพญาวิโรปะคะเขาเจ้าสีตอนสีป้าคืออะไรรับมาคืออะไรมารักษาสีเจียงบ้านสีเจียงหอสีเจียงเฮือนสีเจียงกลุ่มสีเจียงตามที่นี้ต่างๆมีพญาอินพญาพรหมอะไรมาปีปะหักษาหมู่เฮาคะคือได้อยู่ที่กินบ้านมีปีขาอายุไปวันตามเมื่อนาสิกรรมเลยค่ะสา ธุสาธุสาธุ
อ่าเรียกว่า อ่าถ้าเรียกว่าการโยงเจ้าที่นะก็คือคติอ่าความหมายความเชื่อก็คือ อ่าการนับถือรุกขเทวดานะผีอ่าห้วยผีป่าผีดอยเจ้าป่าเจ้าเขาต่างๆนะที่ อ่าชาวบ้านเขาเคารพนับถือนะผม อ่าตอนนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ๆนะเวลาเขาจะสร้างบ้านปลูกบ้านอะไรนี่เวลาในป่าในดงอะไรต่างๆนี่เขาก็ต้อง อ่าแสดงความอ่าเรียกว่าสักการะ อ่าเคารพนะรุกขเทวดาก็คือ อ่า อ่ารุกขเทวดาก็คือ ขอนะขอเจ้าที่เจ้าทางให้ปก อ่าช่วยให้การอ่า ทำงานนะปลูกบ้านสร้างบ้านให้มีครับอ่าให้ ราบรื่นนะผมตอนนี้เขากำลังจะตัดเตรียมนะ สร้างบ้านไม้ไผ่นะแต่ว่าก็ต้องขอตามพิธีอันนี้ก็เป็นตามพิธีจริงๆนะผม
ในกาลปางวันนี้ยามนี้ก็หมายมีโต พวกเฮาคาในวันผาแตก อันใดเป็นก็เป็นกันเอก็ดีผู้ขา ได้มาจะมาเปลี่ยนบางเปลี่ยนซึ่งก็ดีขอนว่าได้พิษย้ำหรือที่พิษย้ำใต้ดินก็ดีพิษที่ว่าวุฒิเทวดาก็ดีดอนว่าได้ปากก้นตาเดือก็ดี โอ้โหขอให้สู้เจ้าเข้ามาอนุญาตปันมุขมาคาที่ได้อยู่ที่ได้บัตรพยักเป็นเจ้าพยักเป็นหนาวพยักเป็นไข่พยักเป็นหนาว คือได้อยู่จัดใจใส่จัดถึงคือได้มีอายุยืนยาวเป็นตัวเป็นคนก็เลยตาบอกของตัววุฒิวาลาอาทับเสียงแดน ที่มาที่มาเป็นก็เธอตัววุฒิ วุฒิวาลาต้องตีของเนี่ยถึงได้มาติดต่อรักษา
ก็ว่าถือเป็นเสร็จสิ้นนะกระบวนการพิธีการ พิธีกรรมพิธีการ เรียกว่าการแสดงคารวะและความเคารพนับถือ รุกขเทวดาเจ้าที่เจ้าป่าอะไรทำนองนั้นก่อนที่เขาจะสร้างบ้านปลูกบ้านนะ เป็นประเพณีเขา ต่อจากนั้นชาวบ้านก็จะเตรียมขุดหลุม ถือว่าพิธีขั้นตอนตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะผม ก็เรียกว่า ภาษาท้องถิ่นได้เป็นสองเจ้าที่นะ การแสดงเคารพคารวะเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าดอยต่างๆนะผม ครับผมขอบคุณครับผม